ชวบสวัสดีค่ะ วันนี้น้ำมาแนะนำรถสวยๆอีกแล้วค่ะ ใครที่กำลังเล็งรถเก๋งอยู่ คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ กับคันนี้เลย Honda Jazz เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบห้า สีดำคันนี้ ไฟหน้าเฮ่ไฟหน้าแบบฮาโลเจน พร้อมโลโก้ Honda แต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ มาด้วยล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด รัดด้วยยาง สองหนึ่งห้าทับสี่ห้า ค่ะ ต่อไปเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ
Okay, let's go.
ห้องเครื่องเดิมจากโรงงาน คานหน้าเดิม ติ๊กเกอร์มอกก็ยังอยู่ แถมน็อตเดิมไม่มีขยับค่ะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์และไฟเบรกดวงที่สาม ด้านหลังที่มาพร้อมกับพื้นที่เก็บของที่กว้างมากๆ และยังสามารถพับเบาะนอนได้เรียบแบบนี้ โอ้ย พื้นที่ด้านหลังเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงแถมยังกว้างมากๆ ภายในเดิมไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย เครื่องเสียง แอร์และหัวเกียร์ ค่าตัวน้องอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยนะคะ และออกรถคันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ การันตีจากบริษัทกลางที่ตรวจเช็คมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด รับรองค่ะ ว่าเดิมแน่นอน สนใจอย่าลืมติดต่อที่เบอร์นี้ และอย่าลืมเข้ามาดูรถกันได้ที่สูงเนินรวมรถนะคะ เปิดทุกวันเวลา แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อย่าลืมเข้ามาจับจองกันเยอะๆนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย